สวัสดีครับ อันนี้ผมจะมาแนะนำการปริ้นเลขมิเตอร์ แล้วก็ดู serial number ของเครื่อง
หรือว่าข้างบน
Samsung C สี่ศูนย์หกศูนย์
อยู่ตู้ไหน
หนึ่งเข้ามาที่ตัวนับครับ
ออฟฟิศใหม่เนี่ย
แล้วก็ไข่ปลาสามจุดมุมบนขวา
ครับ
พิมพ์
อ๋อมันมันคืออะไรอ่ะ
พี่โฟก วันนี้มีไปการดาวของคุณเก่ง
อ่ะ
ประมาณไหน
สมัยดำกมสิบสี่สำนักงานขาย
มันก็จะขึ้นมาเป็นเวลาเป็นเครื่อง รุ่นเครื่อง อ่า ถัดมาครับ ก็จะขึ้นมาเป็น
เข้าไปข้างในก่อนแล้วกัน
serial number อ่า อันนี้ก็จะเป็นมิเตอร์ ขาวดำมิเตอร์สี
อ้าวโดนอะไรวะ
ประมาณนี้ครับ